อ่ะเดี๋ยวเราช่วยกันนับหนึ่งถึงสามนะครับ หนึ่ง สอง สาม เอ้ขอเสียงปรบมือนะครับ ในการเปิดการจัดงานวันเกษตรกรและการแสดงผลผลิตทางการเกษตรของดีตำบลลำคอหงษ์นะครับ
ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
มะขามเทศของตำบลลำคอหงษ์เนี่ย ได้มีชื่อเสียง
ในตอนวันมะขามเทศหวานนมสดเพชรพรหมสร ขอขอบพระคุณ ท่านจิรเดชพงศ์ประสิทธิ์ นายอำเภอโนนสูงเป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติลำคอหงษ์ตอนมะขามเทศหวานนมสดเพชรพรหมสรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โอกาสนี้กราบเรียนเชิญครับ
ท่าน ชิดณรงค์ขอเหนียวกลางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำคอหงษ์นะครับ ท่านสรวิทย์เหล่านินท่านนายอำเภอประทายท่านสมชายจันอินนายอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านสจสมพรจินตนามณีรัตน์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วันมะขามเทศเพชรพรหมสรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ครับ
ครับขอบพระคุณนะครับท่านนายอำเภอโนนสูงนะครับเพื่อเป็น เพื่อเป็นการพิธีเปิดอ่านะ
เป็นการเปิดงานอย่างสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เอาอ่า
อ่า อ่ะเดี๋ยวเราช่วยกันนับหนึ่งถึงสามนะครับ หนึ่ง สอง สาม เอ้ขอเสียงปรบมือนะครับ ในการเปิดการจัดงานวันเกษตรกรและการแสดงผลผลิตทางการเกษตรของดีตำบลลำคอหงษ์นะครับ
ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย